ตอนนี้นะครับนักข่าวหลายๆช่องก็ทำข่าวของแอมนะครับทุกช่องเนี่ยนะครับก็มีการเล่นข่าวมีการไอ้นี่ข่าวนะครับมีการเต้าข่าวอะไรกันเยอะแยะมากมายล่าสุดนี้นะครับก็มีพูดถึงนะครับนักข่าวสองช่องเนี่ยมาเจอกันเอง <laughs> มาพูดถึงกันเองแล้วก็มาใส่กันเองซึ่งแน่นอนครับมันเป็นกรณีที่มีช่องข่าวช่องหนึ่งนะครับพูดถึงการเข้าไปที่บ้านของเหยื่อนะครับเหยื่อของแอมเนี่ยนะครับดาบไพรัตน์เนี่ยนะครับเข้าไปแล้วก็มีเอกสารบางตัวหายไปซึ่งแน่นอนครับว่าในการตรวจสอบก็ยังไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรที่เยอะแยะมากมายแต่ก็มีช่องข่าวนะครับก็ออกข่าวว่ามีนักข่าวช่องหนึ่งนะครับไปที่บ้านนะครับแล้วหลังจากนั้นเอาใบมรณะบัตรไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าล่าสุดนี้ก็มีออกมาเดี๋ยวให้ไปดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับว่าเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับพุทธอภิวรรณพูดถึงบ้านเก่าเนี่ยไม่มีราคาให้ผมเอ่ยถึง หลังถูกกล่าวหานักข่าวฉกใบมรณะบัตร นอกจากจะชนข่าวแล้วยังชนบ้านเก่าแบบเต็มสูบนะครับพุทธอภิวรรณผู้ประกาศข่าวฝีปากกล้าออกโรงโต้ช่องคู่แข่งนะครับหลังถูกกล่าวหาว่านักข่าวฉกใบมรณะบัตรลั่นนักข่าวทุกคนมีจรรยาบรรณเรื่องชั่วช้าสามานจะไม่ทำหนำซ้ำจะไม่เอ่ยชื่อเพราะคงไม่มีราคาให้ผมเอ่ยถึงขณะที่แถบไตเติ้ลบาระบุช่องสื่อช่องไม่ดังอีกนะครับเมื่อวันที่หกพฤษภาคมหลังย้ายบ้านใหม่ไปอยู่กับช่องแปดนะครับของ อาร์ เอส Group สำหรับนายพุทธอภิวรรณองค์พระบารมีผู้อำนวยการฝ่ายข่าวช่องแปดประเดิมรายการใหม่ที่ชื่อว่าลุยชนข่าวเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาพร้อมสโลแกนข่าวช่องแปดที่นี่ของจริงแต่ล่าสุดเกิดเรื่องราวมาถึงบ้านเก่าเมื่อรายการนะครับลุยชนข่าววันที่ห้าพฤษภาคมนายพุทธอภิวรรณกล่าวว่ามีนักข่าวช่องหนึ่งไปออกข่าวว่าใบบรณบัตรดาบตีไพรัตน์นะครับซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าเสียชีวิตในกรณีแอมไซยาไนด์หายไปเพราะมีนักข่าวช่องหนึ่งนะครับอาจจะเอาไปซึ่งไม่เข้าใจว่า พาดพิงถึงช่องแปดและจะให้ครอบครัวไปแจ้งความดำเนินคดี กับช่องแปด ตนชี้แจงว่านักข่าวช่องแปดทุกคนมีจรรยาบรรณเรื่องชั่วช้าสามานเราจะไม่ทำตนได้บอกกับทีมงานทุกคนว่าเวลาไปทำข่าวไปช่วยเหลือใครเราจะไม่ซ้ำเติมเขาเราจะไม่ทำนิสัยชั่วช้าสามานเด็ดขาดแม้ว่าในเหตุการณ์ใดๆก็ตาม เคยเห็น คนทำเลวมาแล้วเราไม่จำเป็นนะครับต้องเลวตามนะครับตนถามนักข่าวที่ไปทำข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นความจริงนักข่าวช่องแปดไม่ได้หยิบเอกสารออกมาแต่ญาติหาไม่เจอแล้วมีนักข่าวช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่องคู่แข่งไปสัมภาษณ์ญาติและถามว่าไปแจ้งความไหม เหมือนจะให้เอาผิดช่องแปดแต่เราไม่กลัวความจริงเป็นสิ่งไม่ตายทำดีไม่มีผลอะไรกับชีวิตทั้งนั้นยกเว้นคิดชั่วทำชั่วคิดจะมีผลกับถึงจะมีผลกับชีวิตนะครับสุดท้ายป้าซึ่งเป็นญาติของดาบตรีไพรัตน์บอกว่าเอกสารเจอแล้วและขอโทษนักข่าวช่องแปดกล่าวว่าวันที่นักข่าวมาสัมภาษณ์ป้าก็บอกว่าเอกสารมันเยอะแต่อยู่ๆป้าก็สงสัยว่าทำไมบางช่องไปออกข่าวแบบนั้นครอบครัวป้าเสียหายตนขอบคุณและไม่โกรธป้าเพราะไม่รู้จริงๆป้าหาไม่เจอแต่ทำไมบางช่องไปออกข่าวเหมือนกับว่าไปเอาเอกสารมา เรื่องที่เกิดขึ้นคำว่าสื่อถ้าทำผิดควรจะเอ่ยคำขอโทษถึงไม่ขอโทษก็ไม่ว่ากันเพราะเป็นคนที่ทำสื่อเหมือนกันแต่การนำเสนอข่าวใดๆหากกล่าวหาเรื่องเอกสารหายว่าช่องแปดเอาไปก็ควรจะรับผิดชอบด้วยในฐานะที่ตนเป็นผอ.ข่าวที่นี่เราจะไม่โกรธกันแต่ความรับผิดชอบและจรรยาบรรณมันอยู่สูงกว่าวิชาชีพที่เรามีถึงบอกว่าเรื่องชั่วช้าสามานไม่ทำแล้วห้ามทำถ้านักข่าวทำไล่ออกสถานเดียวนักข่าวบางช่องเข้าไปคุยกับครอบครัวของดาบน้องสาวของดาบไพรัตน์ตำหนิช่องนั้นทำนองว่าทำไมคุณเอาครอบครัวเราไปออกอากาศจนกระทั่งเกิดความเสียหายและที่สำคัญคือช่องนั้นคุณไปเปิดหน้าครอบครัวเขาอีกโดยครอบโดยเหมือนกับ โดยเหมือนกับพอไปอยู่ให้ครอบครัวเขาให้ให้ไปแจ้งความจับกลายเป็นครอบครัวเขาก็โดนสังคมตำหนิอีกก็คือไปยุนะครับให้ครอบครัวเขาเนี่ยนอกจากนี้นายพุทธอภิวรรณกล่าวว่าผมจะไม่เอ่ยชื่อและคงไม่มีราคาให้ผมเอ่ยขณะที่ไตเติ้ลนะครับบาระบุข้อความ ว่าตำหนิสื่อช่องไม่ดังเสนอข่าวคาดเคลื่อน รายงานข่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับบ้านหลังเก่าของนายพุทธอภิวรรณคือช่องอมรินทร์ทีวีก่อนหน้านี้นะครับรายการทุบโต๊ะข่าวเมื่อวันที่สี่พฤษภาดำเนินรายการโดยนายเอกลักษณ์ศรีสุขใสและนางสาวธ นะธนวรรณธนพัฒน์น้อยเลืองได้นำเสนอข่าวการเสียชีวิตของดาบตรีไพรัตน์ระบุว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาคมมีสื่อบางสื่อเข้าไปที่บ้านของดาบไพรัตน์ ไปหาพ่อแม่แม่เล่าให้ฟังว่านักข่าวมาที่บ้านมากันประมาณสามคนมีนักข่าวรายหนึ่งบอกแม่ให้เอาใบมรณบัตรของดาบไพรัตน์มาให้ดูหน่อยสรุปสุดท้ายนักข่าวคนนั้นเอาใบมรณบัตรพร้อมผลชันสูตรกลับไปแม่บอกว่าหาทั่วบ้านก็หาไม่เจอเพราะสื่อบางสื่อเข้าไปที่บ้านแล้วหยิบออกไปไม่ได้คืนด้วยแต่แม่พยายามติดต่อไปสองวันก็ยังไม่คืน อยากให้นักข่าวคนดังกล่าวเอาเอกสารมาคืนเพราะเป็นเอกสารสำคัญจริงๆกระทั่งวันต่อมารายการลุยชนข่าวต้องออกมาโต้นะครับดังกล่าวอันนี้คือเป็นข้อมูลก็คือว่ามีการนำเสนอข่าวว่ามีนักข่าวช่องหนึ่งนะครับก็คือช่องข่าวช่องหนึ่งก็คืออ่ะถ้าตามนี้ก็คือช่องอรุณอมรินทร์นะครับนะครับได้มีการนำเสนอข่าวนะครับว่าพ่อแม่เหยื่อเนี่ยจวกนะครับเรื่องสื่อนะครับเอาหลักฐานคดีหายไปก็คือมีสื่อช่องหนึ่งนะครับก็คือเขาก็พูดถึงสื่อช่องแปดแล้วนะครับช่องอมรินทร์เนี่ยพูดถึงสื่อช่องแปดว่ามีนักข่าวเอาไปให้สัมภาษณ์แล้วก็มีการขอดูเอกสารนะครับใบมรณะบัตรใบชันสูตรอะไรเงี้ยแล้วเอกสารนั้นเกิดหายไปนะครับเกิดหายไปก็บอกว่าเป็นนักข่าวช่องหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่านักข่าวช่องที่เดือดร้อนเนี่ยก็กลายเป็นนักข่าวช่องแปดที่เดือดร้อนนะครับก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเอาไปแต่สุดท้ายเรื่องนี้นะครับถ้าจากตามข่าวนี้ก็คือแสดงว่าก็คือทางญาติเองเนี่ยนะครับมีเอกสารเยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าเอกสารอยู่ตรงไหนหาไปหามาสรุปแล้วก็คือเอกสารไม่ได้หายไปไหนแล้วก็นักข่าวก็ไม่ได้เอาไปแต่เพียงแค่ว่าเก็บเอาไว้แล้วหาไม่เจอเองซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ออกข่าว แบบนี้และแบบข่าวที่ไม่มาที่มาที่ไปเนี่ยแล้วไปกระทบกับอีกคนเนี่ยมันก็ไม่สมควรและเหมือนกับถ้าเราลองจำคดีหลายๆคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีของน้องชมพู่คดีของน้องแตงโมอะไรเงี้ยสื่อต่อสื่อเนี่ยมีการซัดกันเองมีการพูดกันเองแล้วก็มีการสร้างตัวละครขึ้นมาด้วยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้สื่อจริงๆแล้วก็ต้องรายงานในสิ่งที่ตรงไปตรงมาในข้อมูลที่มันชัดเจนแล้วข้อมูลไหนที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยก็ยังไม่สมควรจะออกมาอย่างกับเรื่องเรื่องนี้เองเนี่ยก็ทำให้วันนี้กลายเป็นว่าวันนี้นักข่าวช่องที่บอกว่าโดนเอาเอกสารไปเนี่ยก็โดนตำหนิถูกต้องไหมแต่สุดท้ายแล้วคืออะไรครับพอข่าวออกมาแบบนี้ปุ๊บคนที่จะโดนตำหนิเพิ่มขึ้นก็คือครอบครัวของดาบไพรัตน์เองนะครับเพราะว่าครอบครัวของดาบไพรัตน์เนี่ยกลายเป็นว่าครอบครัวของดาบไพรัตน์เนี่ยไปให้ข่าวกับอีกช่องหนึ่งว่านักข่าวเอาเอกสารไปหรือเปล่าหรือว่านักข่าวเนี่ยนะครับคือว่าหรือว่าการการถามการอะไรของนักข่าวเนี่ยหรือการให้ข่าวของญาติเนี่ยให้อีกแบบหนึ่งแล้วนักข่าวไปเขียนอีกแบบหนึ่งการให้ข่าวของญาติญาติอาจจะบอกว่าเอ๊ะวันนั้นมีมีมา มีมามีนักข่าวเอามาแล้วก็เอามาให้นักข่าวดูแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ย ใบสองใบนั้นอ่ะมัน มันมันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอเอาไปเก็บไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะเอกสารมันเยอะอ่าแต่ว่านักข่าวมานะครับมาเล่าข่าวมาออกข่าวว่าสื่อเนี่ยนะครับสื่อเนี่ยเป็นคนเอาไปหรือเปล่าฉกเอกสารคดีหายอะไรเหมือนกับว่าสื่อเป็นคนเอาไปแต่ถามผมถ้าถามผมว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นสื่อแล้วเราไปสัมภาษณ์แล้วขอดูเอกสารมันก็แค่เอาถ่ายรูปถูกว่าถ้าเราต้องการก็คือแค่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปจะเอาเอกสารไปทำไม เอาเอกสารไปให้มันได้ประโยชน์อะไรผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมลองคิดถึงหลักของความเป็นจริงว่าถ้าวันนี้ถ้าเราเป็นนักข่าวแล้วเราไปทำข่าวแล้วขอดูเอกสารแล้วเราต้องการเอกสารก็คือเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์ถูกต้องไหมมันก็ถ่ายรูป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  เอาไว้ไม่จำเป็นจะต้องเอาเอกสารมาเอาเอกสารตัวจริงมาเพื่ออะไรเอาไปทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้และเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำถูกต้องไหมแต่การแค่ถ่ายถ้าต้องการเอามาทำข่าวก็คือแค่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก็เอามาทำข่าวได้แล้วถูกต้องไหมฮะเพียงแค่นั้นเอง แต่การที่บอกว่าเอ๊ะนักข่าวเนี่ยไปเอาเอกสารหลักฐานนะครับออกมาจากบ้าน มันไม่มี เขาเรียกอะไรมันไม่มี sense ไม่มี make sense มันไม่ครบองค์ประกอบว่าทำไมนักข่าวจะต้องไปเอา ทำไมนักข่าวต้องเอามาเอามาเพื่ออะไร มันไม่ได้ประโยชน์ไงอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดการที่เราเข้าไปทำข่าวเราเป็นนักข่าวเวลาไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปต้องการเอกสารแล้วขอดูเอกสารเราก็แค่ขออนุญาตขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปก็เอาเอกสารมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็คืนไม่จำเป็นจะต้องเอาเอกสารไปเพราะเอกสารเอาไปมันไม่เกิดประโยชน์กับนักข่าวแล้วนักข่าวก็เอาไปก็ทำอะไรไม่ได้ถูกป่ะและการที่ว่าจะเอาไปออกข่าวก็เอาไปออกข่าวก็ถ้าถ่ายรูปมันก็เอาไปออกข่าวได้อยู่แล้วอันนี้มันก็เป็นเพราะฉะนั้นการที่สื่อสารหรือว่าบางครั้งเนี่ยนักข่าวที่ออกข่าวออกข่าวเนี่ยสัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่งแล้วไปตัดบางช่วงแล้วก็มาออกอีกข่าวหนึ่งทำให้หลายๆคนนะครับเกิดประเด็นและเกิดเป็นกระแสออกมาเหมือนกับตรงช่องนี้แต่ตอนนี้สื่อก็เป็นการไอชนกันเองและสุดท้ายผลออกมาก็คือตอนนี้ว่าเอกสารไม่ได้หายไปไหนแต่ญาติเพียงแค่เก็บเอกสารแล้วลืมหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เจอแล้วว่าเอกสารอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวออกมาว่าเอ๊ะมีสองช่องนะครับเกิดวาทะกันก็เหมือนกับแต่ละคนก็ต้องอยากทำข่าวนะครับอยากออกข่าวอยากนำเสนอข่าวอยากเกาะกระแสอยู่ตลอดเวลาก็ฝากเอาไว้มีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าในอัปเดตให้ฟังครับ